หน้าจอ
ชัดไหม
คิดว่าชัด
เล่นเมาส์ไวดิเมาส์ช้าเดี๋ยววะเหี้ยเวลามา stream แล้วเนี่ยเอ้ยนึกไม่ออกนึกไม่ออก
คิดว่าน่าจะออกไปดิ
ปรับไปเยอะเลยเหรอ
60พอ ไหนวะเทียส ปิงขึ้นป่ะวะ โอ้โห ปกติปิงเท่านี้ป่ะ
ก็เท่านี้
56นะ
ปกติ43 38อย่างเงี้ยลองปิดดิเองลองปิดดิ ลองปิดแล้วดูใหม่ แต่
ปิดรถเลย ปิงขึ้นป่ะ
โอ้โห
เออ
เยอะเกินไปเปล่าวะ
ไหนลองปรับภาพต่ำกว่าดิ แต่ตายมันไม่ถึงอ่ะ เราปานกลาง
นี่ดิ
แป๊บแป๊บ
ออกจากทีมวิวใช่ไหม
แล้วนึง ดูปิงก่อน โหลดไว้ค้างอะไรวะเนี่ย
ก็นี่อ่ะ
อ๋อโหลดนี่ไง
นี่อ่ะ
น่าจะปิงกันนี้แหละ
ปิดแม่งเลยปะ ปิดแม่งไปดิ ไม่ออกด้วย
เหวอเลย
นี่ด้วยปิดไปดิ
stream ไม่เกี่ยวหรอกเรา stream ทิ้งไว้อะ
ชอบคำไม่กระตุก stream เออนี่ไง ออกไปดิ ออกไปสัตว์
ไม่ออกแล้ว เด้งไป ปิงรถปะวะ
เปิดใหม่ดิ
เออได้แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เต็มจอดิ
มองไม่เห็นเลย เปิดใหม่ดิ
เออได้แล้วเนี่ย
มองไม่เห็นเลยใช่เหรอ
มองไม่เห็นคืออะไร
นี่ทำไมมันลางๆวะ
ลองเปิดภาพดู
เฮ้ยชัดเว้ย
ปิงบอกดูปิงอ่ะเต็มจอดิ อันนั้นดูปิงอ่ะ โห
นี่ มองไม่เห็นทำไมมันเยอะจังวะเปิดใหม่ดิ
เออได้แล้วเนี่ย
มองไม่เห็นเลยใช่เหรอ เองของเองเยอะขนาดนี้
ไม่อ่ะ ปิงผมก็เท่าเดิมอ่ะ16 ถึง 20อ่ะ
ของเองอัพโหลดเยอะใช่ไหม
อัพโหลดเท่ากัน 1.8 แล้วกัน
เออแล้วทำไมมันเจเยอะอ่ะ ก็
เป็นกันหลายๆอย่าง
แต่ TS นี้มัน ping ขึ้นอยู่แล้วนะ TS นี้แม่งไม่เหมือน TS พวก TS 3 VSV นะถามโบนัสดิ ping นี้แม่งขึ้นเป็นร้อยอยู่แล้วนะ
ลองเล่นในห้องดู ลองเล่นเกมดู
อันนี้คือได้แล้วเหรอ
ลองเล่นเกมดูส่งลิงก์มาหน่อย ลิงก์ที่เขาให้เมื่อกี้
โบนัส
เออ
มาหน่อยดิ
เล่นอยู่นึง
โถเอ้ย
99ละ
ไปเล่นห้องไหนอ่ะ นี่นะเข้าแล้วนะ เห็นปะเห็นชัดปะป้อ เอ้ยเปา
แป๊บนึงดูลิงก์ก่อน เห็นชัดอยู่
เห็นเปล่า
ลองเล่นในที่ปิงเท่าไหร่ ระวังกระตุกนะเราไม่ลองเล่นยิงปงยิงเป้านะ
ไม่รู้ดิ test
จะเล่นห้องนี้เหรอ
อืม
มันสะดุดปะมีหน่วงๆอะไรปะ
ก็เพิ่งเปิด
ศัตรู ทีมของคุณพ่าย
มันขึ้นจอเหมือนกันวะ
เพราะว่าอะไรวะ
ไม่รู้มันปะ
ชัดปะ
ยังไม่ได้เริ่มเลยมันดีเลย ก็ชัดอยู่นะ
เป็นเพราะอะไรวะไม่รู้ดิ
ไม่ดีเลยอยู่แล้วขนาดสดอะ
อืม
จริงเท่าไหร่14อ่ะ
นี่อ่ะ
จริงเท่าไหร่
ปิงเหรอ16เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ แต่ตอนนี้อยู่ที่16นะปิงอะ ปิงในเกมอะนะใช่ปะ อยู่ที่16แล้วเวลา
แต่ว่า
แล้วสมมุติเวลาเราเล่นจบมัน save ให้เลยใช่ปะ
ใช่ ทีนี้ดู
ตอนนี้ยังถึงไหนแล้วอะ ไม่กระตุกแล้วเปา
กระตุกปะไม่กระตุกใช่ปะ
ไม่ ไม่ เดี๋ยวดู ping ก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ดู test ping
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
มันก็โอเคนะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ภาพมันชัดปะ ลองปรับ
โอเค
ทำไมมันถึงได้แค่ครึ่งจออะ เองทำอะไรผิดปะ ของเองก็ครึ่งจอเหมือนกันนะเองลองศึกษาดีๆ ปิงอยู่ประมาณที่ 24แล้วก็12แล้วก็14แล้วก็16มันก็ขึ้นประมาณไม่เกิน20ทำไมอ่ะดียังโอเคอะ
ไม่รู้เพิ่ง ที่มันอ๋อน่าจะอันนี้แน่เลย น่าจะเป็นจอใหญ่เกินไปวะ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
ชอบไปเจ
ได้ไม่กระตุกเลย
เวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
เองเห็นเป็นไงบ้างอะ เองลองปรับให้มันเต็มจอเนี่ยอยากให้มันเต็มจออะเองมีวิธีปะ
เดี๋ยวลองดูอยู่
Man down. Man down.
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
มันมีให้ลบออกปะวะ เปา
มี
มีใช่ไหม
อืม
นี่เปาเล่นอยู่เหรอ
ไม่
หาวิธีอยู่เหรอ
อืม เป็นแต่ เป็นอยู่เรื่องอะไรไม่เป็นจอว่ะ จริง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคป่ะ
ลองดู
เจออกมาแล้ว ไอลิสลิส ลิฟ
Channel switched.
เหรอเหรอ เหรอ
ว่า
ดิมดูเว็บนี้ดิม
ฮะ
ดูเว็บนี้ดูเว็บนี้ เจเล่นอยู่เจเล่นอยู่ <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ทำไมมันถึงถ่ายทอดสดอ่ะ
ทำอยู่ เฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ
เออ
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
Channel switched.
เปาเปาได้ยัง
ลองดู ไม่ได้
ไม่หา
กำลัง ไม่ได้อยู่ดีวะ
เราต้องปรับหน้าจอไอ้นี่หรือเปล่าวะ หน้าจอ SF ให้มันประมาณ900อย่างเงี้ยมันจะใหญ่หรือเปล่า เกี่ยววะ
อืม เออว่ะ
เดี๋ยวเจลองปรับให้ของเจประมาณ
User disconnected from your channel.
เดี๋ยวเจลองปรับของเจประมาณ เท่าไหร่ดี
ต่ำ อันนี้มันเป็นประมาณ
ตอนนี้พันสอง
ข้างบนอ่ะ
1,027 1,024ในเกมนะ
ไม่ปรับ ลองดูดิ
ปรับอะไรอ่ะ
ปรับอันนั้นน่ะ
ปรับที่ไหน
เดี๋ยว ตอนนี้ปรับเป็นอะไรอยู่
ตรง stream หรืออะไร
ตรง stream อะตรงไม่ใช่ดิตรงในเกมอะ
เอ้ย ก็1,200 1,024อ่ะ
1024 คูณ 768นะ
อืม ปรับเป็นอะไรดิ
ปรับเป็นเดี๋ยวดูนะ ปรับเป็นอันนี้ดู600 คูณ 800ดิ
มีที่ไหนหกมี800คูณ600
800อ่ะ
เออ
ลอง เดี๋ยวดูให้
นี่นะ มันต้องปรับในนี้ด้วยเปล่าในเนี้ย ต้องปรับอ่ะ
ไม่น่าปรับ
เดี๋ยวลองดู
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
ยังไม่ได้กดเลย กด
ยิงเป้าดูดีกว่ามั้ง
มาแล้ว
ที่เล่นได้อะ800 คูณ 600ไม่ลองดูเลยไม่ลองดูนี่
ทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
ภาพมันใหญ่ไง
เป็นไงได้ปะ
ไม่ได้
เหมือนเดิมเหรอ
เล็กก็เดิมอีก ออกจากห้องแล้วปรับภาพสูงกว่านี้หนึ่ง เป็นจากสูง
สูงใช่ไหม
เอาเลยออกจากเนี่ย
ออกแล้ว
ไปเช็ดให้ยิงเป้าดีกว่า
อืม
ปรับภาพเป็นเท่าไหร่วะ
ประมาณ
พันเท่าไหร่
พันแปด 1,280อ่ะ
ลองเลย
ได้ปะ
จำหนึ่งมันดีเลย ลองดิ ไม่ได้ ออก
ไม่ได้เหรอ ใหญ่กว่าเล็กกว่าเดิมหรือใหญ่กว่าเดิม
มันเท่า ลองอันกลางเมื่อกี้ดิ อันกลางอะที่มัน ขึ้นเมื่อกี้ เท่าไหร่วะพันเท่าไหร่วะ111152อะ
1152อ๋อ ได้ปะ
แป๊บนึงยังไม่ได้เข้าเกม
แต่หน้าจออันนี้เล็กนะเว้ย หน้าจอตรงนี้โคตรเล็กเลย
ไม่ได้ว่ะ เออว่ะเออโคตรเล็กเลย ลองปรับเป็นอันนี้ดิอัน16 คูณอะไรก็ไม่รู้อะ
มันได้ยินมันชัดไหม
ชัดชัด
แล้วเน็ตกูดีใช่ไหม
อืม ลองออกดิเอายัง
ออกแล้วออกแล้ว
ปรับเป็น เท่าไหร่วะ16 คูณ 10ดิ
16 คูณ 10อ่ะ แล้วเอาเท่าไหร่อ่ะ
หน้า หน้าจอตั้งอยู่เท่าไหร่ จอข้างนอกอะ
พัน ไม่รู้ดิ ดูก่อน
จอเอาพัน จอข้างนอกนะไม่ใช่จอในเกม
รู้หาก่อน
User disconnected from your channel.
เออ
หาก่อนว่ามันเท่าไหร่ มันปรับอยู่เท่าไหร่วะ ดูไงว่าลืมไปแล้วไม่ได้ปรับนาน
คลิกขวาแล้วเลือกสกรีนอะไรอ่ะ
1,600
เออ
1,690
ไหนลองเอามาเลือกดิมันมี1,690ป่ะ
นี่ไง1,690ไง
มีป่ะ
อ๋อในเกมเหรอ
เออเออในเกมมีป่ะ
ในเกมไม่มีมีสูงสุด1,440
ไหนลองเลือกอันสุดท้ายดิอัน16 คูณ 9มีป่ะ
16.9มี กดเลยนะ
ลองดิ
ลองนะ
ลองดิเออ1,600 คูณ 900มีป่ะ
อืม
แป๊บนึง เต็มอยู่ดีว่ะ
หืม
ไม่เต็มอ่ะ เป็นกันอะไรวะ
มันมีคลิปหนึ่งอะที่เต้ยสอนยิงอะแล้วมันพูดว่าอะไรเนี่ย ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นทำให้หน้าจอมันใหญ่ขึ้นเลยหน้าจอมันเล็กลงเพราะอะไรก็ไม่รู้ที่มันบอก เต้ยอะ
อืมอืม
เคยดูปะ
เคยเคย
เออ มันต้องมีสอนนี่ใน Google อะพิมพ์ว่าอะไรดีวะ
มีแต่มันไม่มีใครอัดของเอฟไงแต่ของอัดของเกมอื่น ก็ไปดูแล้วก็มันไม่ได้หรอ
เพราะอะไรวะ